ปูนแล้วก็ต่อด้วยไม้เนาะใช้ไม้ยูคาเนาะ
ไม้ยูคา
เป็นเสา
ทำไปที่เราเคยทำอย่างเงี้ยทำ
หลังคาเป็นสังกะสีแล้วเอามีมุ้งเนาะมุ้งรอบเลย
สังสี ยุงไม่เข้า
เป็นพื้นดิน
ทำไม ปูแผ่นเนี่ยเฉพาะที่กินหญ้า
อ๋อเป็นแผ่นอันนี้แผ่นอะไรครับเนี่ย
เป็น แผ่นสำเร็จ
แผ่นคอนกรีตสำเร็จ
ผลสำเร็จ
ปูไว้สำหรับที่ยืนเฉยๆ
ที่ยืนเฉยที่มา
ไม่ให้แฉะไม่ให้ยุบ
จะได้ เราเลี้ยงอย่างเงี้ยถ้าเราข้างคอกไปอย่างเงี้ยเราไม่ต้องปล่อยไปที่อื่นเนี่ยเราก็มีเวลาทำงานอื่นได้
ครับผม
ถ้าเลี้ยงวัวอย่างเดียวเราปล่อยไร่ทุ่งเนี่ยเราไปไหนไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้
ใช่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 
ทำงานได้หน้าเดียว
อันนี้เราจำกัดพื้นที่ใช่ไหมจำกัดพื้นที่
จำกัดพื้นที่เมื่อเราเลี้ยงหมูนี่เลย แต่ได้ดีฟอหมู หมูต้องกินอาหารเราซื้อแต่ถ้าการเลี้ยงงัวอยู่ในคอกกินฟางกินหญ้าเราไม่ต้องซื้อไม่ต้องลงทุน
อืม คือต้นทุนต่ำ
ต่ำ
แล้ว
ไม่มีเงินเลี้ยงได้
ดูแลง่าย
ถ้าเราซื้อมาเลี้ยงแล้วนะถ้าหมูเราต้องหาเงินทุกวันไปซื้ออาหารให้หมูแต่ถ้างัวนี่เราเอาอาหารเอาหญ้าเอาฟางให้กิน
ครับผม ครับผม วันนี้มีข้องนู้นด้วยเนาะ
เราไม่ต้องลงทุนอีก
ตรงนี้เดี๋ยวหนึ่งสอง
ทั้งหมดนี้เนี่ย
สามสี่ห้า
5 ตัว
ห้าตัวคอกนี้
ของโน้น
แล้วก็มีคอกนู้นที่เราเคยถ่ายอีก
4 ตัว
สี่ตัว
4 ตัว นั่นแหละ
ก็ตีว่าเป็นเก้าตัว
9 ตัว
คือนวิทย์จะเลี้ยงอยู่ประมาณนี้ คือแม่
พอ เกิน10ไปมากเลยเดี๋ยวเราขาย
อื
เรายุบออกมาให้พอดีกับคอก
ม ใช่เพราะเราดูแลไม่ไหวถ้าเยอะไป
คอกมันจะแคบ
ครับผม
เราจะให้อยู่คอกละตัวพอได้2 ตัวแล้วก็
นี่ก็ถือว่าคอกสวยใช้ได้นะ
ทำเป็นพอที่เราทำได้
กี่ปีแล้วนะครับนวิทย์กี่ปีแล้ว
มาอยู่ที่ตั้งกับพศ56เนี่ยที่สร้างอยู่เนี่ยพศ56 ฟังอันนี้นะ
อืม เดี๋ยวขอดูคอกหน่อยครับผม
เมื่อก่อนเราอยู่ฝั่งโน้นแล้วนี่ 56
อ๋อนี่น้ำก็ใส่แบบนี้เนาะ
ได้
ยางรถยนต์เนาะ
ให้กินพอดีพอดี
รางก็เป็นรางไม้ทำง่ายๆทำเอง
นั่นแหละทำเองพวกยางไอ้ ยางล้อรถยนต์นี่
เนี่ยดูว่าสูงแค่ไหนนะครับนี่นวิทย์ยืนเนี่ยท่วมหัวเลย
นั่น ฮะ
<laughs> แต่คอกดูสวยดูโล่งดู
นี่
อันนี้เป็นเสาปูน
ตะปูน
พื้นเทปูนไหม
ไม่เท
เป็นพื้นดิน
ทำไม ปูแผ่นเนี่ยเฉพาะที่กินหญ้า
อ๋อเป็นแผ่นอันนี้แผ่นอะไรครับเนี่ย
เป็นแผ่นสำเร็จ
แผ่นคอนกรีตสำเร็จ
ผลสำเร็จ
ปูไว้สำหรับที่ยืนเฉยๆไม่ให้แฉะไม่ให้ยุบ
ที่ยืนเฉยที่ จะได้ไม่แฉะไม่ยุบ
อืม
งัวมันจะเยี่ยวบ่อยตรงที่กินหญ้า
อ๋อ
จะได้ไม่แฉะไม่ยุบ
คือมันทั้งกินทั้งขี้ทีเดียวกันเลยทั้งกินทั้งขี้
โลมจะ แต่ตรงนี้ขี้เป็นที่เยี่ยวเป็นที่ไอ้ขี้ไม่เป็นที่เยี่ยวจะเยี่ยวเป็นที่
อ๋อ อ๋อจะเบี่ยงอ๋อ
จะได้ไม่แฉะ บางตัวมันฉลาดมันรู้จะเยี่ยวเป็นที่
อ๋อ
ที่อื่นมันจะไม่เยี่ยวจะมาเยี่ยวที่เคยเยี่ยว
อันนี้นี่ดูครับเนี่ยนี่
จะเยี่ยวเป็นที่
<laughs> นี่ที่เดิมเลย
เยี่ยวที่เดิมจะแฉะที่เดียวที่นอนนะจะไม่เยี่ยว
เดี๋ยวถ่าย
ที่นอนจะไม่เยี่ยว
บรรยากาศคอกให้ดูนะครับ อันนี้เป็นเสาปูนแล้วก็ต่อด้วยไม้เนาะใช้ไม้ยูคาเนาะ
ไม้ยูคา
เป็นเสา
ทำไปที่เราเคยทำอย่างงี้ทำ
หลังคาเป็นสังกะสีแล้วเอามีมุ้งเนาะมุ้งรอบเลย
สังสี ยุงไม่เข้า
อืม
ทำมุ้งข้าวนี่ดี ยุงมาอยู่ตอนกลางคืนแต่กลางวันมันจะนี่ครับ
อืม
ทำมุ้งเขี้ยวอยู่ทั้งวันทั้งคืนเลยยุง
อืมเกาะ
ก็อยู่ตลอดเลยเช้านี่ยังอยู่เลยยุงอ่ะ
เออแล้วเดี๋ยวถามเรื่องไอ้ lumpy skin นะครับที่คอกเราเป็นไหมมีเป็นไหม
จะพูดบาปคอกเราไม่มีงัวไม่มีควายจะไม่เป็น
ไม่เป็น
เราจะเขียนชื่อแปะไว้เลย
อืม
บอกไว้เลยบ้านเราไม่มีงัวไม่มีควาย
อืม
ลัมปีจะไม่เป็น เขียนชื่อแปะไว้หน้าบ้าน
ครับผม
ลัมปีสกินมันจะกินเพราะงัวควายจะเป็นแต่เราเขียนชื่อแปะไว้หน้าบ้าน
อืม เราแปลว่าเอาเคสเอาเคส
อ้าว
<laughs> แล้วได้ฉีดพวกยาฆ่าแมลงอะไรไหมครับได้ฉีดไหม
ก็ปีนี้ยังเลยเนี่ย
เหรอ
ครับ
อ๋อแต่เรามีมุ้งกันตลอดนะปิดตลอดเวลาเลย
ไม่มีมุ้งแต่
ไม่ได้เปิดเลยถ้าไม่เปิดเลย
มันเปิด เราก็นอนในมุ้ง
<laughs>
ถ้ากัดงัวเราจะรู้เลยเราต้องกัดเราด้วย
ต้องกันเราด้วยต้องกันเราก่อน
แต่เราก็นอนนะเราเนี่ยเรามันก็ไม่มีมุ้งก็นอนกับงัวเนี่ยนอนอย่างเดียวกับงัวแต่ยุงไม่กัดเรา
อื ม <laughs>
เราก็อยู่ได้เราก็อยู่ได้
ครับผม
งัวเป็นอะไรเราก็อยู่ได้รู้
ไปเดี๋ยวไปดู เจ้าอะไรนะเดี๋ยวที่ท้องมาริโอชื่ออะไรนะ
ไหนตัวไหน
ลูกที่กำลังจะคลอดอะ
ยิ่งรักยิ่งรัก
ยิ่งรักยิ่งรักโอ้ไปดูยิ่งรักหนะครับ
ยิ่งรักโดยยิ่งรัก
ชื่อดีด้วยชื่อยิ่งรัก
ยิ่งรัก ยิ่งรักนะอ๋อ
ชอบมากเลยชื่อนี้ เฮ้ย
เอ้าเจ้าโอ้เจ้ายา
<laughs> ขโมย
เฮ้ยกระตอบเยอะนึกว่าจะ
ขโมยกระสอบขโมยกระสอบ
กินยา
อันนี้จะมืดหน่อยนะเพราะว่ามาช่วงเย็นๆแล้ว
จะกิน
อ๋อที่เอากินเองเลยไม่ทันใจ
โอ้โหเอื้อมมันนี่ข้างนอกนี่ ก็เนี่ยตอนนี้เฝ้างัวไว้ไม่ได้เลยไปไหนไม่ได้
อืมก็ต้องรอลุ้นเนาะเพราะว่าใกล้กำหนดคลอดแล้ว
ก็มันซิบ โอ้โห เราตอนนี้ไม่รู้เลยว่าเข้ามาไหนมัน10 เดือนฟ้าดิ กะไม่ถูกแล้วตอนนี้มัน
อืม
เมื่อเลี้ยงไม่เป็นแล้วเพราะว่างัวมันท้อง
นี่ก็
มันเกิน
อันนี้ก็มีโอกาสได้มาชมวัวที่ฟาร์มของนวิทย์อีกรอบนึงนะครับจากที่เคยมาถ่ายคลิปแรกๆเลย เป็น คลิปที่มีคนดูเยอะมากเดี๋ยวขึ้นให้ดูว่าคลิปไหนนะ
โอ้โหทุกวันทุกวันทุกวันโอ้โห
คลิป <laughs> ที่ถ่ายวัวด้วยถ่ายแปลงหญ้าด้วย
มาทุกวันเลย
นอกจากเลี้ยงวัวแล้วนวิทย์ก็ยังมีเดี๋ยวนะ
มะขามเทศ
มะขามเทศ
แล้วก็เตย
แล้วก็เตยด้วยเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะถ่ายเตยให้ดู ว่าวิธีการปลูกการดูแลการอะไรยังไงเป็นแบบไหนเนาะ ก็ถือว่านวิทย์ที่ทำหลายอย่างเกษตรผสมผสานได้เลย
ทำให้ที่เราทำได้ทำเองได้เราไม่ต้องจ้างเขา
ครับผม ครับผม
ทำให้ที่เราไม่ต้องจ้าง
ก็เห็นว่ามีคนโทรมาเยอะแยะเลย โทรมาจากที่คลิปก็ดีใจมากที่ได้ช่วยประชาสัมพันธ์ให้
โอ้เยอะเยอะเยอะนั่นแหละ นั่นแหละ
ก็คือโทรมาสอบถามได้เนาะ
เขาถาม
สอบถามแลกเปลี่ยนได้ใครสนใจก็โทรมาได้
ไปเยอะไป จะเยอะเยอะเยอะ
ถ้าจะ ซื้อจะอะไรก็เข้ามาดูก่อนนัดแนะก่อนโทรมาก่อนเนาะ
คุ ยก่อน
เดี๋ยวขอเบอร์โทรอีกรอบนึงครับนวิทย์ เบอร์โทร
089
089
239
239
6158
6158นะครับผม
เบอร์นี้เบอร์เดียว
ครับผม
ซิมเดียว
นาวิทย์เนาะ ก็ใครสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนจะเข้ามาดูก็โทรมานัดแนะก่อน
จะโทร จะขอเบอร์โทรไม่ได้แล้วนะจะหมดแล้วตอนนี้
จะว่า
แจ้งคำว่าจะหมดอยู่แล้ว ใกล้จะหมดแล้ว
ครับผม ก็เดี๋ยวเราก็มาลุ้น เจ้ายิ่งรักเนาะ
ยิ่งรัก
ยิ่งรักว่าจะคลอดตอนไหนแต่ถ้าคลอดแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะครับผม
ตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ย ที่ได้ยินอยู่แล้วเนี่ยยังไม่เคยมีเลยที่10 เดือนกับ7 วันเนี่ย
อืม
ชาวงัวที่เจอมาแล้วเนี่ยยังไม่เข้านะยังไม่มีนะ10 เดือน 10 เดือนกับ1 วันก็เจอแล้วแต่เจอกันอยู่ในคอกนี่แต่ตัวนี้มัน10 เดือนกับ7
อืม
วัน
ครับ
แต่เพื่อนชาวงัวที่เจอเนี่ยยังไม่เคยมีเลยไม่เคยมีใครเล่าให้ฟัง แต่ตอนนี้ก็เฝ้าอยู่ตลอด
อืม แต่ยังดิ้นมันดิ้นอยู่นะดิ้น
ดิ้น แต่จดไว้ตั้งแต่เกิดตั้งแต่ลูกเขาเกิดมายันวันทับนี่เรียกว่า
จดทุกอย่างเลยรายละเอียด
ทุกอย่าง ไม่ผิดพลาดไม่ผิดวัน
ครับผม ครับผม
แต่ตัวโน้นเกิดมายังถูกหวย
อืม
พอออกนี่ก็เล่นเลขที่เกิดเลยนะ
เอา
หนึ่งอะไรออกวันที่26เราก็เล่น
<laughs>
อะไร1ไอ้261ลูกงัว1ตัวกันครับเล่น261ก็ถูก
ให้โชคด้วย
ให้โชควันเกิด
อืม
เขาคลอดวันไหนเล่นวันนั้นเลย
<laughs>
นั่นแหละ
เออตัวนี้คึกตัวนี้คึกเลยนะ
คึก
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนาวิทย์นะครับผมที่ให้มาชม เดี๋ยวมาลุ้นช่วยกันว่าจะ
สวัสดี
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีนึงครับว่าจะคลอดตอนไหน
คลอดตอนไหนตอนนี้ยังบอกไม่ได้
ยิ่งรัก ทายาทเจ้ามาริโอนะครับ
มันจะ 11 เดือนหรือ12 เดือนนี่ยังบอกไม่ได้
เดี๋ยวไงถ้าคลอดแล้วจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบนึง
เดี๋ยวโทรบอก
ครับผมขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ